สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ฮานอยทุกท่านครับพี่น้อง เอฟ ซี พอพารวยครับ พบกันอีกแล้วเช่นเคยในทางตัวเลขการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นทั้งฮานอยลาวพัฒนา รวมไปถึงหุ้นรอบต่างๆจันทร์ถึงศุกร์กันทีเดียวเนาะ พบกันวันนี้รอบของวันพฤหัสที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก่อนจะไปพบแนวทางวันพฤหัสเรามาสุดแนวทางวันพุธ ยี่สิบสอง ใครกับแบ่งสีน้อยและลาวครับ เฉพาะกิจครับบนมา เก้าสองเก้า ล่างมา ห้าแปด พิเศษครับบนมา หกแปดห้า ล่างมา ศูนย์เจ็ด ปกติครับบนมา ห้าหกสอง ล่างมา หกสี่ ปิดท้าย วี ไอ พี บนมา หกเจ็ดเก้า ล่างมาจุนจูนแม่ เจาะเลขสูงไว้ก็ไม่โดนมาสักศูนย์ศูนย์ก็ต้องขออภัยสายเบิ้ลเนาะ มันมาแต่เจาะไม่ผ่านนะก็ต้องขออภัยเด้อ เด่นรอบก็มาดีเนาะเก้าก็มาห้าก็มาเนาะศูนย์เจ็ดก็มาตรงๆรอบอ่าตรงๆแต่มารอบพิเศษเนาะ แม่ เจาะพิฆาตก็ยัง รอดอยู่ครับปังอยู่เนาะ ห้าแปดศูนย์เจ็ด เจ็ดเก้าอ้าวก็ยังปังปุริเยอยู่ครับปิดท้ายสองทุ่มสามฝั่งของลาวพัฒนาไหลแปดสาม แม่มาอะไรครับ แปดสองสี่ ล่างสี่แปด แปดมาเนาะโอ้โหครับแปดยังยืนอยู่เลยโอ้โหแปดไม่ไปไหนเลยนะครับ ดีไม่มาสามแปดมันดีมันมาสี่แปด <laughs> ในสิ่งอื่นใดในกลุ่ม ในกลุ่มฮานอยเรานะครับแอดมินให้ตัวเดียวกันไว้คือสองสี่ใช่ไหมครับ อ่าให้สองสี่ไว้คนที่ คนที่เฮงที่ปังก็มีเยอะสำหรับลาวอ้าวก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะทั้งสี่หน่อยและลาวเฮงปังน่าดูเลยก็ตามแต่พอดีหวยมีเข้ามีหลุดนะครับ มาดูแนวทางสี่น้อยมัดรวมครับในรอบพฤหัสที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับแนวทางฮานอยมัดรวม สู่จะไปค่าสี่น้อยเช่นเคยครับ มาลุ้นกันว่าใครจะเป็นเศรษฐีคนใหม่เนาะอาเจอาซอคนใหม่จะเป็นใครมาลุ้นกันเนาะตอนรับปีใหม่ใครจะเฮงจะปังนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคนที่ปังรอบบนวานนี้เนาะทั้งสี่หน่อยและลาวแม่ ลาวในกลุ่มนี้แอดให้ตัวเดียวโหลดๆเลยเนาะในกลุ่มบอกให้กันสองสี่ไปเลย มาจริงๆเนาะบนแปดสองสี่เนาะ อ่ะไซเบอร์หนึ่งหนึ่งหกหกห้ามเผยห้ามพลาดเลยทีเดียวเนาะสำหรับรอบวันนี้นะครับเด่นรอบก็ อย่าประมาทเลยทีเดียวครับ สำหรับสายวินเด่นรอบก็ดีเนาะตัวที่ชื่นชอบก็ติ๊กให้เน้นให้หมดละ นอกตารางนะครับก็ติ๊กให้เน้นให้หมดแล้วเนาะ แปดแปดสี่สี่ยังไงก็มีเฮแน่นอนเนาะตองสี่ตองสี่นี่แอดว่าน่าจะไป วี ไอ พี นะ <laughs> ห้าหก สองเก้า เด่นวันนะครับรัวๆแน่นอน <coughs> เลขวิ่งประจำวันนะครับ <coughs> ขอไปครับ ก็ คนที่อยู่ด้วยกันมานานก็จะรู้ว่าเด่นวันช่วยได้เยอะเนาะสำหรับเด่นวันประกบเด่นรอบก็ดีก็ปังทุกวันเลยอ้าว สายวินสามตัวก็ห้ามพลาดนะครับ เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ หวยมีเข้ามีหลุดนะครับตามแต่พอดีเนาะอย่าตะวิตะวันตามจนโอ้โหเดือดร้อนตัวเองเนาะอ้าวชอบรอบไหนก็ไปรอบนั้นเนาะ ชอบ ในตารางไปในตารางชอบนอกตารางเอาในตารางหรือชอบตุ่มรวมก็ จับในตัวชอบวางแล้วตัวใช่ก็เฮงกระปังแล้วนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ถามถึงอาการป่วยมาก็หายดีหายเกือบดีละเกือบปกติแล้วเนาะก็ขอบคุณที่เป็นห่วงนะครับรักษาสุขภาพเช่นกันเนาะ <coughs> ท้ายคลิปนะครับจะมีลิงก์อยู่นะครับอยู่ท้ายคลิป ด้านล่างคลิปจะมีลิงก์สมัครแทง หวยอยู่ก็ลองกดเข้าไปดูเนาะใครยังไม่ได้สมัครก็กดสมัครได้เลยนะครับ เฮงปังนะครับจ่ายจริงไม่มีไม่มีโกงแน่นอนเนาะอ้าวฝากไปเป็น อีกทางเลือกหนึ่งของลิงก์เล่น หวยเนาะ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณที่กดไลค์ดูแนวทางดีๆแล้วก็อย่าลืมแบ่งปันกดไลค์กด แชร์ให้แอดมินเป็นกำลังใจนำเด้ออ้าว ขอให้ถูกหวยรวยเงินทุกท่าน เฮงๆปังๆสวัสดีครับ